เรื่องย่อละครแพศยา ก่อนจะไปรับฟังฝากกดติดตามช่องเล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ดาว เด็กสาววัยรุ่นธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตเที่ยวเล่นไปวันๆ แต่ชีวิตกลับพลิกผันเมื่อถูกพลผู้เป็นคนรักหักหลังจากการแพ้เดิมพันแข่งรถ เขาใช้เธอเป็นรางวัลให้กับวิทย์ ลูกนักการเมืองใหญ่ในการแข่งรถ ดาวเสียใจมากที่คนรักเอาตัวเธอไปขายชายอื่น เธอพยายามหลีกหนีเอาตัวรอดและได้ทำร้ายวิทย์จนบาดเจ็บสาหัส วิทย์โกรธมากสั่งลูกน้องตามล่าดาวไปทุกที่ รวมทั้งบ้านของพลด้วย และพอดาวรู้ว่าโดนไล่ล่าก็หนีเข้ากรุงเทพทันที ที่กรุงเทพ ดาวได้พบกับหมอพีทจิตแพทย์หนุ่มรูปหล่อที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ จนดาวได้พบกับป้าน้อยป้าแท้ๆของเธอในที่สุด ทีนี้เรื่องมันเกิดเชื่อมโยงต่อทอดกันมาด้วยความบังเอิญ เนื่องจากป้าน้อยทำงานเป็นหัวหน้าทีมเสื้อผ้ามือหนึ่งในกองละคร ซึ่งมีพลอยดาราไอดอลขวัญใจของดาวเป็นนักแสดงนำอยู่พอดี ดาวจึงขอร้องอ้อนวอนป้าน้อยเพื่อเข้าทำงานในกองถ่ายด้วย เพราะอยากเจอและใกล้ชิดกับพลอยตัวเป็นๆ และด้วยความที่ดาวเป็นคนมีความสามารถ ดาวจึงได้รับโอกาสเล็กๆในวงการ จนเธอเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการเป็นนางเอก เอ็ม วี ของศิลปินดัง และการขึ้นมาของดาวทำให้พลอยรู้สึกหมั่นไส้ เธอจึงเริ่มคิดแผนการสกัดดาวรุ่งขึ้นมา โดยการให้ดาวมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวของเธอ เมื่อเวลาผ่านไป ดาวได้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นแผนการของพลอย ทำให้เธอเกิดความคับแค้น เธอจึงออกไปอยู่กับนนท์ผู้จัดการดาราที่ฉาวโฉ่ที่สุดในวงการ นนท์บอกว่าจะช่วยดาวล้างแค้น ถ้าหากดาวจะยอมแลกทุกอย่าง เธอจึงตกลงเพราะไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ด้านหมอพีทก็พยายามที่จะดึงดาวออกมาจากวังวนแห่งความแค้น แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะสายเกินไปเสียแล้ว ส่วนพลอยเองก็ยิ่งไม่พอใจมากขึ้น เมื่อกวินแฟนหนุ่มของเธอดูท่าทางสนใจในตัวดาว เลยยิ่งจุดไฟแค้นให้กับหัวใจของพลอยเป็นสองเด้ง ทั้งสองมีปากเสียงกัน จึงทำให้กวินขอเลิกกับเธอ และเหตุนี้เองทำให้พลอยเครียดชีวิตเสียการทรงตัวไปพักหนึ่ง ตรงกันข้ามกับดาวที่ในขณะนี้เริ่มเปล่งประกาย และกำลังก้าวเข้ามาแทนที่ทุกอย่างที่เคยเป็นของพลอยทั้งเรื่องงานและกวิน เมื่อดาวเริ่มมีชื่อเสียง ความแพศยาก็ทำให้ดาวได้ทุกอย่างทั้งเงินทองและชื่อเสียง แต่ในขณะเดียวกันอดีตอันเลวร้ายก็ตามมาหลอกหลอนเธอจนได้ ไอเดย์พ่อเลี้ยงของดาว เมื่อรู้ข่าวดาวจึงพยายามขู่ดาวเพื่อให้มันได้ทุกอย่างตามที่มันต้องการ ดาวจะปกปิดอดีตของตนเอง และเดินต่อไปบนเส้นทางที่เธอฝันไปจนถึงจุดสูงสุดได้อย่างไร เธอจะต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง จนกว่าจะถึงฝั่งฝัน แล้วใครล่ะจะเป็นผู้ชนะยืนหนึ่งในเกมการแลกครั้งนี้ ร่วมกันติดตามในละครแพศยาออกอากาศทุกวันพุธและพฤหัส เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ